เรื่องราวเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีครับ
เช้านี้มีงานแถลงข่าวเปิดตัว True Power is Thai Power มากกว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่คือพลังใจจากคนไทยทุกคนอย่างอลังการในรูปแบบออนไลน์ครับ
ถ้ากีฬาคือชีวิต มันคือการสร้างความเป็นไปได้
โดยมีผู้บริหารกลุ่ม True ร่วมแถลงข่าว คุณณัฐวุฒิ อมรวิวัฒน์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ร่วม และคุณโอลิเวอร์
เบื้องหลัง
กิตติพงษ์วีระเตชะ
โอลิมปิกเกม 2020 ครับที่เพิ่ง
หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านแบรนด์และการสื่อสารเป็นเกียรติเข้าร่วมงานครับ
ทีนี้ก็เรา โอกาสครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ เอาเรื่องกีฬา
พร้อมต้อนรับ 2 ฮีโร่ ทรู 5G คนใหม่สู่ครอบครัว True อย่างเป็นทางการ
โค้ชเชน้องแต้วมาเป็น
นั่นก็คือโค้ชเช
ว่า
ชเวยอง-ซอก
เรามีความเป็นนักกีฬา
เบื้องหลังแห่งประวัติศาสตร์ความสำเร็จของนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย
ผมเชื่อว่า พอโค้ชเช กับน้องแต้ว
และน้องแต้ว สุดาพรสีสอนดี
เนี่ย
เข้ามานะครับ
สาวแกร่งทีมชาติไทย
ทุกท่านฮะแม้ว่าเราจะอยู่
สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักมวยสากลหญิงคนแรกที่ได้เหรียญโอลิมปิกครับ
ครับ เชเป็นยังไงบ้างครับ
เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสร้างพลังบวกแบบฉบับนักสู้
ที่เราเป็น
เคียงคู่คนไทยไปด้วยกัน
ทรู 5G ครับ
ตอกย้ำความมุ่งมั่นของกลุ่ม True ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง
ทีมงานทุกคน
สร้างสรรค์นวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อประโยชน์สูงสุดของคนไทยและประเทศ รวมถึงความเป็น King of Sports
ทั้งสองท่านยังไงบ้างครับเริ่มจากโค้ชเชก่อนครับ
ที่สุดของกีฬา ทางปั้นเยาวชนสู่เส้นทางอาชีพนักกีฬา ส่งเสริมคนไทยก้าวขึ้นเป็นนักกีฬาระดับสากล และรวบรวมหลากหลายคอนเทนต์ประเภทกีฬาฮิตครบที่สุดในไทยครับ
โอ้ผมเชียร์ โอลิมปิกเกมหนนี้เนี่ยคอผมจะแตกเลยฮะเพิ่งหาย
เกมหนนี้เนี่ย
ให้สัญญาณนะครับยิ้มนะครับมองด้านหน้ากล้องเสมือนหนึ่งว่ามีพี่สื่อมวลชน
เราดูแลเรื่องการสื่อสารช่วยโอลิมปิกมาตลอดนะครับตั้งแต่ปี 2016 นะครับบราซิลมาถึงครั้งนี้นะครับก็มีความภูมิใจการได้ช่วย นักกีฬาแล้วก็ตัวแทนนะครับที่เป็นตัวแทนของคนไทยเนี่ยไปทำการต่อสู้ทำการแข่งขันยินดีที่มีส่วนร่วมครับในการ ทำเกี่ยวกับเรื่องกีฬาในการ สนับสนุนนักกีฬาสนับสนุนโค้ชแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะทำต่อไปตลอดนะครับผมคิดว่านี่เป็นเป้าหมายระยะยาวเป็นสิ่งที่ทรูทำที่ผ่านมาแล้วก็จะทำต่อไปครับ
ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับและก็ชื่นชมในความสำเร็จนะครับของการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2020 ครั้งนี้นะครับซึ่ง สำคัญที่เห็นได้ชัดเลยว่านะครับพลังของ นักกีฬาโค้ชทีมงานนะครับทำหน้าที่ตัวแทนของประเทศไทยได้อย่างเต็มที่จริงๆนะครับTrue เราเนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ที่เราเห็นคุณค่าของการมีกันและกันนะครับเราเลยมองเห็นว่าจาก ความสำคัญของกีฬาในครั้งนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้กีฬาเนี่ยออกมาอยู่นอกสนามนะครับแล้วก็สามารถจรรโลงสังคมให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเรามองว่า
ครับ
มากกว่าชัยชนะที่เป็นประวัติศาสตร์ของคนไทยในครั้งนี้นะครับก็คือการได้เห็นพลังใจ ของคนไทยที่เชื่อมโยงถึงกันและกันนะครับซึ่งเป็นพลังที่มีคุณค่านะครับอย่างแท้จริงยิ่งกว่านะครับจึงเป็นที่มาของแนวคิดของ True Power is Thai Power ในครั้งนี้นะครับ
ผมก็จริงๆก็ไม่ค่อยคิดว่าตัวเองเป็นคือฮีโร่ครับคือ คือแค่ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดทำหน้าที่ของคนไทยและ รอยยิ้มในเวลานี้คือ ของขวัญที่ ล้ำค่าสำหรับผมครับดีใจและ ชื่นชมแบรนด์ทรูทำอะไรดีๆ ล้ำสมัยเพื่อคนไทย ยุค คนไทยมาอย่างหนาวนาน
ตอนนี้ต้าก็รู้สึกดีใจนะคะ ความดีใจนี้มันก็ไม่แตกต่างจากโค้ชเชนะคะ ก็เราก็ไม่เคยคิดว่าเราเป็นฮีโร่อะค่ะ แต่เราก็แค่ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด แล้วทรูก็เป็นผู้นำของคำว่า King of Sport นะคะ ที่มีกีฬาดีๆระดับโลกอย่างมากมายค่ะ รวมถึงถ้าทรูมั่นใจในตัวเรา เราก็จะทำทุกอย่างให้มันเต็มที่เหมือนอย่างที่เราทำมาตลอดในการแข่งขันนะคะ ขอขอบคุณทรูอีกครั้งที่ให้การสนับสนุนเราและสมาคมเป็นอย่างดีค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ